ขอบคุณที่มาร่วมงานนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะป้านี
ขอตัวไปด้านนู้นก่อนนะครับ
ป้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะลูก ตอนที่ป้าอยู่อังกฤษเนี่ย คุณแม่หนูพาป้าไปช้อปปิ้ง พาไปเที่ยว ท่านน่ารักมากเลยนะ
แม่อลิเสียหลายเดือนแล้วค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งเนี่ย แม่ว่างเสมอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมนวิภา เป็นอาของอลิสค่ะ ฉันเคยเห็นคุณในทีวี คุณทำคดีให้พวกดาราไซเลบหลายคนเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอู้ยังไม่มาอีกเหรอ
เดี๋ยวฉันโทรตามให้ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่อูที่ลานจอดนะครับ เดี๋ยวคงจะตามมา พี่เมธเตรียมตัวรับมือนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ส่งไฟล์งานไปให้นะ แค่นี้ก่อน
อุ๊เป็นแฟนกับคุณอานัทแล้วเหรอ
ยัง แค่ลองคบดูเฉย
อุ๊คิดให้ดีนะ
ๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมธด้วย
ถึงเราจะเลิกกันไปแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ เมธเป็นห่วงอุ๊ไม่อยากให้อุ๊โดนหลอกอะ
ผมจริงใจกับคุณอุ๊ครับ
แต่ผมไม่ไว้ใจคุณ
เป็นหมาห่วงก้างเหรอครับ หึงแฟนเก่า
อย่าเสียเวลาคุยกับเขาเลยค่ะ เมธเอาเวลาที่มาวุ่นวายกับอูเนี่ย ไปดูแลภรรยาดีกว่านะ
พิธีจะเริ่มแล้วครับ พี่เมฆครับ ไปเลยครับ
แฟนเก่าคุณ ดูหึงมากเลยนะครับ งานผมเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ